เออนอนเหววันหวานเด้อผู้สาวเด้อ พิเศษสายหัวได้รอบนี้กันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ ลูกไก่เด้อแม่เด้อ เอ๊ะ มือสิบนิ้วรัตนพรอ่อนไหว แผ่นดินไทยมาจงด้วยใจว่า ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ต้องหา รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลห่างเป็นหมอลำไกล ตั้งได้บอกผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนำพระยินผู้เขียนก่อนลำสิ่งทางสอนห้องดอกใจแท้ส่งมาแต่เรียนอ้อดอกทางเสียงจังเดลำหากินส่งเรียนจะต้องได้ สีดยังไหวทั้งคุณครูผู้อยู่ทรงสีดยังไหวทั้งคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นจ่าใจให้สวยแยงหรือเห็นแจงเปิดทางคนที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองว่าประคองครอบครัวได้ จะอย่างไรหนูอยากสู้ทนอยากออกจากความจนบางคนที่ดินหา อาชีพหมอลำกะทิที่บูชา อาชีพหมอลำกะทิที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะผิดเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะผิดเส้นชัยก็แค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางพอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกที พอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมอง ฟังลำลองละวันไงมาถึงดูทำไว้รวยเบอร์เด้อแฟนยามีหอนไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาอัง ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พนักงานให้ได้ริละใจดอกเกี่ยวมือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งแผ่นดินแฟนจ้าให้สุขกายสบายล้นให้พ้นน้ำตาเถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินมีสุขมีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเวที รัตนาพรก็พร้อมดี รัตนาพรก็พร้อมดีพร้อมรับใจของพี่แฟนแม่พี่ ขอฝากไว้ในผมใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในผมใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าพอกินข้าวเด้อมามา เด้อลุงป้าจะพาง่ายอย่าลืมหลงคอยหนูอยากคง ต้องใจแฟนบ่มีเสียนเด้อ เย้เย้ ยาวไปเย้ ขอบพระคุณพ่อแม่เอฟซีและนาเวทีทุกคนนะคะเด้อ เสียงประมวลสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ โอ้ได้ปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ้าเด้อ ขอบพระคุณค่ะจึงการไม่เอาบองกระโอนค่ะ
บุ้ยทักทายเป็นภาษาเลยบัดที่เหนียว จุกระแมวบางโปนกรุกเนียแซมไซ
คุณอาคุณเนีย
เออ ใช่
แซมไซ
เออพี่น้องทั่วไปสุภูสุคน
อ๋อแต่สำหรับหลักอ่ะจึงการไม่เอาพวงก็โอนนะจ๊ะ
โอนได้ที่ไหนคะ
มีสแกนค่ะ
โอ้โห มันแบบพี่หมอนอีก <laughs> แบบไม่ได้มันวะเออเอาแบบสแกนจ่ายเลย
ถ้าว่าบ่มีเงินสดสแกนได้จ้าแม่จ้า
ประวัติศาสตร์พี่น้องทางอำเภอภูสิงห์อีหล่าเคยมาทางนี้เถื่อบ่ลูก
อันลาก็บ่เคยมาแต่ว่า รอบที่แล้วหนูมาบริจาคที่ อันอันบูซิงเนี่ยแหละค่ะ
เออบ้าน เออมาสั่งมาเหตุบ้านให้กับ
แมนแมนค่ะ
แม่กับยายกับหลานนะครับเออ โอกาสหน้าโอกาสหน้าตอนนี้
อ๋อหนูมาศูนย์การศึกษาพิเศษ
มีโครงการ โอ
หนูมาอันให้ยังก็เขาเอิ้นยังก็ทุน
้ เออมอบทุนให้กับเด็กน้อย
แมนค่ะ
เอ่อที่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 เป็นเด็กพิเศษ
แมน
เนาะนะครับอ่ะปาดมาหลายมาหลวงกันแต่พี่น้องบัดที่นี่เหมือนไปท่านออกเขามาเหมือนไป
มาแต่ใสแม่มาแต่ใส ขออนุญาตยืมคำว่าพ่อโจเด้อจ้าเด้อ
ว่า
คือว่าพากันอยู่บ้าน
<laughs> ขันอยู่บ้านสิเห็นอุ๋งอิงจินะฮะเปล่า
โอ้ย
สะออนอ่อนซ่อนไปหน่อยเขาอีปาดมาคือผู้งามแต่พะนะ
อยู่ใกล้ๆกันบ่เห็นโตจริงสันบ่แม่
อ่อน
อ้าว คือว่าจังสัน
<laughs>
คิดฮอดลาบ่จ้าตอบให้ซื่นใจแน่เร็ว
เกิดฮอดพะนะ
มาแต่บักหลายหนึ่งแม่คือตอบซ้ำนี้ ค่ะ
<laughs>
ยังก็แม่ อ๋อขึ้นบ้านใหม่ไปอยู่ว่าสัน
โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับขอบคุณขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว ยางรอจับมือบ่สุคนได้จ้าเด้อ
ป้าด เจ็ดแปดพันคนเนี่ยนะจังสนิจับไหว
ยางมาหาหลาเด้อแม่เด้อหลาลงไปข้างล่างนั่นไปบ่รอดแท้ล่ะ
เป็นอย่าง
พี่สิหุมละ
<laughs> อาส่งมอบความสุขกันต่อกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ มวนกันต่อกันแล้วกันจ้า สิจบจากก่อนพอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เพลอ ห้องให้ พิเศษสาวสาวที่อกหักในรอบนี้ก็แล้วกันจ้า
สิเศร้าไห้เราเด้อ
โอละนอความหักตอนนี้ มันเป็นสถานที่บ่มีอีหยัง คำว่าเจ้าในใจมันเป็นนั้น ถูกอ้ายกระทำกะซ้ำบ่สวง เจ้าของเขาตอนหน้าเขาก็ห่วงเป็นธรรมดากันเคยหักเมาหักกันบ่สวง พอสมควรทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจเจ้าหลายเขาบ่อาจย้อนเวลาได้เพราะใจแค่ไหนเอียงก็เลยย้อนใจหมอลำที่หักฟังฟังที่เสียไปบอกเลยว่าเคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเขาควรใจใจหักผู้ใดก็หักแท้บ่อยากที่เสียใจห้องให้ก็มองออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมองหมอลำใจให้ลืมเธอที่จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เพลอ ห้องให้บางตอนที่คิดฮอดเธอ เฮ้เฮ้ บ้านยังเกิดเธอว่าเฮ็ดใจละลอยลอยไป ผู้สอนคิดฮอดคนเดียวใจเจ้าเที่ยวเวลาใส่ว่าหักเดียวมาแต่เขามาเกี่ยวมาลงลืมคำเบาแต่บักเขาบ่คืนไปจะได้สนองลืมของผู้คอย สั่งลืม ได้ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยนะคะมีความสุขกันในการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้คำคืนนี้นะคะเด้อ อีกรอบนะจ๊ะ เจ้าของเขาตอนหน้าเฮากะห่วงเป็นธรรมดากันเคยหักเมาหักยังบ่ สวง พอต้องควรทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจเจ้าหลายเขาบ่อาจย้อนเวลาได้เพราะใจแค่ไทยเดียวก็เลยย้อนใจหมอลำที่หักพังพังที่เสียไปบอกเลยบอกให้เสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายก็ควรที่ใจหักผู้ใดก็หักแท้บ่อยากที่เสียใจห้องไห้ก็มองออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมองหมอลำให้ได้ลืมเธอจบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้ละเด้อขอโทษที่เพลอ ห้องไห้ เอาบ่อาจย้อนเวลาได้ก็ไปแก้ไขอีหยังก็เลยเดินใส่หมอลำได้หักพังพังที่เสียไปบอกเคยบอกเคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายของคนที่ใจหักผู้ใดก็หักแพงบ่อยากให้เธอใจห้องให้ก็พอบอกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมาห้องหมอลำแต่ให้ลืมเธอให้จบจากก็ขอไว้อะไรซ้ำนี้และเด้อขอโทษที่เพลอห้องให้บางบ่ที่คิดฮอดเธอขอโทษที่เพลอห้องให้บางบ่ที่คิดฮอดเธอ เฮ้เฮ้เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะ